20 อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ 6 1 เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปลื้มวัดพร้าว จังหวัดสุพรรณบุรีปี 2469 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. เหรียญพระพุทธวัดลำต้อยติ่งกรุงเทพมหานครปี 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คำอรโกวัดศรีสะอาดจังหวัดเลยปี 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. เหรียญใบสาเกกรมสมเด็จชินวรสิริวัฒน์วัดราชบพิธมหาสีมารามกรุงเทพมหานครปี 2474 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนจังหวัดชุมพรปี 2473 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 6. เหรียญเสมาพระแก้วมรกตฉลอง 150 ปีกรุงเทพมหานครปี 2475 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 7. เหรียญพระพุทธชินราช พระพุทธชินศรีเจ้าคุณเท่าวัดมกุฏกษัตริยางกรุงเทพมหานครปี 2475 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. เหรียญหลวงพ่อพรตวัดศรีโลหราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีปี 2479 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 9. เหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่จันทร์วัด สมนัสราชวรวิหารกรุงเทพมหานครปี 2479 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 10. เหรียญหล่อคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมปี 2479 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 11. เหรียญพญาครุฑแบกเสมาหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพมหานครปี 2498 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 12. เหรียญพระพุทธบาทอาจารย์นวมวัดอนงคารามกรุงเทพมหานครปี 2486 ราคาหลักพันขึ้นไป 13. พระปรกเทพนิมิตอาจารย์ชุมชัยคีรีจังหวัดพัทลุงปี 2496 ราคาหลักพันขึ้นไป 14. พระชินราชเนื้อผงหลวงปู่อินวัดโบสถ์จังหวัดราชบุรีปี 2497 ราคาหลักพันขึ้นไป 15 พระฐาน 12 นักษัตรหลวงพ่อเล็กวัดท่าอิฐจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2498 ราคาหลักพันขึ้นไป 16 พระอรหังหลวงปู่เฮียงวัดป่าจังหวัดชลบุรีปี 2498 ราคาหลักพันขึ้นไป 17 เหรียญเต่ารุ่นแรกหลวงพ่อย่นวัดบ้านค้องจังหวัดราชบุรีปี 2496 ราคาหลักพันขึ้นไป 18 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผินวัดสนมลาวจังหวัดสระบุรีปี 2498 ราคาหลักพันขึ้นไป 19 เหรียญพระแก้วมรกตสมเด็จพุทธาจารย์นวมวัดอนงคารามกรุงเทพมหานครปี 2497 ราคาหลักพันขึ้นไป 20 พระพิมพ์กุศเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ